ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ 8 ตุลาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ให้ชุดจับวิน 58 41 วิ่งรูด 8 กับ 4 เจาะ 80 82 เน้น 81 เจาะ 42 46 เน้น 49 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 584 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวัน 96 456
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ